นห่วงกัน ศรัทธาเอ้ยโอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ยลันนา นี่ล่ะเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย ละเพิ่นว่าบุญอยู่กับผู้สร้างตัวอย่างคือศรัทธาตามหลักของธรรมะพระองค์ทรงสี พุทธกาลข้าวกี้ปางหลังครั้งเก่า องค์พระพุทธเจ้า เห็นหูดอกของธรรม ละพระองค์ฮู้ทุกกรรม ละพระองค์ฮู้ทุกกรรมภาวะตัณหา กิเลสหนาหรือเบาบางสู่คนนี้พร้อม องค์จอมธรรมเลยสี่หนทางนอที่ตาย โอ้ย บัดยามไปโลกใหม่ พอเป็นเสื้อผูกคอง ดึงขึ้นกระบอนสูง แม่ใหญ่เอ้ย
ไปลำที่ละ ไปลำ ไปจับมือมาลำ
ละสาธุเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้มาทำบุญมื้อนี้ บุญสังฆทาน วัดบ้านโนนสำโรง ตำบลท่าค้อ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษของเฮา ละสาธุเด้อญาติพี่น้องผู้เดินทาง มาร่วมบุญมื้อนี้ให้มีแต่ความสุข อันโรคาความทุกข์กะอย่ามีมาใกล้ สิ่งเจ้าทำบุญไว้เป็นบันดา อันให้มันห่าง เด้อแม่เด้อ สิ่งเจ้าทานเด้อก่อสร้างให้บุญคำมาเรียกนำ และแม่นว่าเจ้าสิตั้งประสงค์สิ่งแนวใด ให้สำเร็จลงไปสู่ประการเด้อเจ้า ตกยามแลงยามเช้ามีราศีให้สดชื่น อายุยืนให้นับร้อย คือโตค่อยได้สมพร ละทานหนึ่งได้สองเด้อแม่เด้อ ละคันท่านสองให้ได้ห้า หนึ่งเจ้าท่านแม่ว่าให้เจ้าได้ดอกเงินใจพันหน่อยๆหลายๆ ขอให้สมที่หวังประคองมวลเจ้าบาทาน ผู้มางานมื้อนี้ให้มีแต่ความสุขเด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อ อันความจนความทุกข์กะอย่าเวินเข้ามาใกล้ ปรารถนาแนวใด ให้ไหลมาคือน้ำตามพรหมวิหารสี่ ละสาธุเด้อ ให้พวกน้องพวกพี่ มีความสุขมากล้น ให้เอิ้นมัน แม่นหมื่นปี ให้รวยล้น ผู้สู่คน สาธาเอ้ย โอ้ย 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 ลันนา สาธุเด้อพี่น้องญาติธรรมผู้มาร่วมบุญร่วมงานมื้อนี้ให้มีแต่ความสุข เดินทางกลับบ้านก็ตลอดปลอดภัยเด้อครับ มีโชคมีชัยสุผู้สุคน ให้สุขสมสุขสันต์สุขวันสุขคืน มีเงินมีทองก่ายกองนองล้น กินบ่ไหวใช้บ่เบิด กินบ่บกจกบ่ลง ร่ำร่ำรวยรวย เบิดหนี้เบิดสินสุผู้สุคนเด้อ สาธุ เอ้า มานี่อาจารย์หมอแคน